สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
วันนี้เราอยู่กับพี่เฟยครับ พี่เฟยเนี่ยเป็นเจ้าของรถ
ครับ
Triumph คันนี้เลยเพิ่งรับมาใหม่ๆจากศูนย์เลยครับ
ครับ ครับ รับมาตอนเที่ยงนี่เลยฮะ
<laughs> วันนี้ไม่ทราบวันนี้เข้ามาใช้บริการอะไรกับเราบ้างครับ
ครับก็ก็เข้ามาเรียกว่าเสริมความหล่อให้รถนี่แหละแล้วก็คือมาเริ่มแรกก็คือเอายางเดิมออกเปลี่ยนยางใช่ป่ะ
อ๋อ อ๋อครับ
แล้วก็ท้ายสั้น
ครับผม
แล้วก็เปลี่ยน X-Pipe ครับผม ให้เสียงมันแบบว่านะ
อ๋อ ทำให้ Triumph เป็น Triumph มากขึ้น
ถูกต้องทำให้มันหล่อมากขึ้น
ครับ
แล้วก็เพราะพริ้งมากขึ้น
ครับ ยินดีกับรถคันใหม่ด้วยครับคันนี้ตอนนี้สวยมากแล้ว
ครับผม โอ้ยขอบคุณมากครับ
ตอนนี้พร้อมซิ่งแล้ว พร้อมออกไปหล่อ
พร้อมแล้วครับ แต่จริงๆเดี๋ยว ต้องอีกนิดหน่อย
อ่าเดี๋ยวเพิ่ม
ให้มันหล่อได้มากกว่านี้
อ่าเพิ่มนู่นเพิ่มนี่กันอีกนิดนึง
ถูกต้องครับผม
ไงวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณพี่เฟยมากนะครับที่เข้ามาใช้บริการ
ครับผม
โอกาสหน้ามาใหม่ไหมพี่
โอ้อีกเยอะ ก็เพิ่งสั่งของไป จะรีบไล่กันไปไหน
โอเคครับ แล้วเดี๋ยวความสวยงามของรถคันนี้จะเป็นยังไง เดี๋ยวเชิญชมในคลิปวิดีโอได้เลยครับผม ขอบคุณมากครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ก็เสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับขั้นตอนการติดตั้งของตกแต่งของรถ Triumph T หนึ่งร้อยยี่สิบ คันนี้นะครับเราต้องขอขอบคุณคุณเฟยมากนะครับที่ไว้ใจในงานให้บริการเอารถเข้ามาติดตั้งอุปกรณ์ตกแต่งกับเรานะครับก็ชิ้นหลักๆในวันนี้เลยก็จะเป็นเจ้าตัวนี้เลยครับไฟท้ายนะครับที่ติดทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับเป็นไฟของ Motogadget นะครับราคาดวงละ สองพันสองร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับให้ความสวยงามแล้วก็กลมกลืนไปกับตัวรถนะครับวัสดุเนี่ยเป็นวัสดุที่พรีเมียมเลยนะครับผลิตจากอลูมิเนียมทำสีชั้นดีนะฮะให้ความสว่างมองเห็นได้ชัดไม่ว่าจะเป็นเวลากลางวันหรือว่ากลางคืนนะครับสำหรับด้านหน้านะครับทางทีมช่างของเราก็ได้ทำการถอดขายึดไฟเลี้ยวเดิมออกนะครับแล้วก็ได้ทำการติดตั้งไฟเลี้ยวของ Motogadget เนี่ยชิ้นนี้เข้าไปนะครับก็จะพบกับความสวยงามนะครับแล้วก็กลมกลืนไปกับชุดบริเวณหน้ารถนะครับ รวมไปถึงความสว่างที่จะช่วยให้มองเห็นจากในระยะไกลสำหรับไฟท้าย Motogadget ตัวนี้นะครับที่ทุกท่านได้เห็นกันอยู่เนี่ยมันมีชื่อรุ่นว่า Mo Blast Pin นะครับก็เป็นไฟท้ายขนาดเล็กนะครับสามารถติดตั้งได้ทั้งข้างหลังและข้างหน้า นะฮะติดตั้งได้ใน Triumph Harley นะครับที่นิยมติดตั้งกันไปก็จะมีสองยี่ห้อนี้นะครับแล้วก็ชุดขาติดตั้งเนี่ยครับก็เป็นชุดขาติดตั้งที่ทางร้านเราทำขึ้นมานะฮะเพื่อช่วย ติดตั้งตัวไฟท้ายนะครับเพราะเนื่องจากไฟท้ายเดิมเนี่ยมันมาติดตั้งกับชุดท้ายบังโคลนท้ายเดิมแต่ว่าตอนนี้นะครับเราได้เปลี่ยนให้เป็นชุดท้ายสั้น นะครับทำให้จุดยึดไฟเลี้ยวเนี่ยไม่มีเราก็เลยต้องทำขายึดชิ้นนี้ขึ้นมาครับเพื่อยึดตัวไฟเลี้ยวนะครับ ส่วนสำหรับด้านท้ายเนี่ยถ้าใครสนใจก็สามารถสอบถามชุดท้ายสั้นแล้วก็ไฟไฟท้ายตัวนี้นะครับเป็น ทู in วัน ก็คือเป็นไฟหรี่กับไฟเบรกนะครับของตัวนี้ยี่ห้อ Analog นะครับ ถ้าสนใจยังไงก็เชิญสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ แล้วก็ยังมีกระจกปลายแฮนด์นะครับที่คุณเฟยได้ติดแล้วก็มี บังโคลนหน้าแบบสั้นบังโคลนท้ายแบบสั้นนะครับพร้อมไฟท้ายของยี่ห้อ Analog แล้วก็ใต้ท้องนะครับอยู่ที่บริเวณเครื่องยนต์คันนี้ก็ได้ใส่ X-Pipe นะครับของยี่ห้อ MOTONE นะครับก็ช่วยทำให้เสียงของ Triumph คันนี้เนี่ยมีความนุ่มแล้วก็ดูเป็นมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์มากยิ่งขึ้นนะครับก็สำหรับท่านใดนะครับที่สนใจไฟนะครับไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อนี้นะครับ Motogadget ที่เห็นกันอยู่หรือจะเป็นไฟเลี้ยวของยี่ห้อ แดก นะครับหรือจะเป็น Rizoma หรือจะเป็นตัวใหม่ล่าสุดยี่ห้อโคดิลที่เรามีเข้ามานะครับก็สามารถสอบถามเรื่องราคาเรื่องการติดตั้งกับทีมงานของเราได้เลยนะครับสุดท้ายนี้นะครับวันนี้ผมขออนุญาตขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมมาจนถึงตอนนี้นะครับฝากช่องทางการติดต่อของทางร้านเราไว้ด้วยไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage นะครับ Instagram ไลน์ Official นะครับแล้วก็ YouTube Channel รวมไปถึง TikTok ด้วยนะครับจนกว่าจะพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับวันนี้ผมลาไปก่อนครับสวัสดีครับ